ชื่อแอนค่ะ แอนเป็นพนักงานประจำค่ะ แล้วก็อยากจะเอาตัวเองนะคะ เข้ามาทำออนไลน์ แต่ว่าก็มีปัญหาว่าตัวเองค่ะ ไม่มีพื้นฐานในการทำออนไลน์เลยนะคะ เขาบอกว่าการทำวิดีโอเนี่ยมันจะช่วยนะคะในเรื่องของการ เพิ่มนะคะยอดขายนะคะให้ให้ให้โพสต์ของเรา ดึงดูดนะคะ น่าสนใจก็แต่ว่าตัวแอนตัวแอนเองนะคะ ก็ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ก็พอดีเนาะได้มาเจอกับคอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ แอนก็เลย ลองสมัครเข้ามาเรียนนะคะ ในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ได้มาเจอกับครูพีทนะคะ ก็สอนนะคะครูพีทก็ก็สอนในเรื่องของการทำวิดีโอนะคะ สอนให้เรานะคะจดจำสัญลักษณ์นะคะ ที่เราจะต้องเอา ไปใช้ในการแต่งวิดีโอนะคะ ซึ่ง แอนก็เพิ่งเข้าใจนะคะว่าแค่เพียงเราจำสัญลักษณ์นะคะ ที่เราจะเอามาใช้มันจะทำได้ง่ายมากๆนะคะ เราไม่ต้องงงนะคะ คือครูพีทนะคะ สอนง่ายนะคะ สอนให้เราทำแบบง่าย ๆนะคะ เข้าใจง่ายมากๆนะคะ ก็สามารถเรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็ ทำไปด้วยเลยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูพีทได้เลยครูพีทก็สอนสนุกมากนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เจอคอร์สนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูพีทมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ